สวัสดีค่ะ มาพบกับหนูแดงนะคะ ที่ช่องหนูแดงพระนครนะคะ วันนี้นะคะพี่ๆหนูแดงมีรถคันนี้นะ มารีวิวให้พี่ๆดูซึ่งบอกเลยค่ะว่าแต่งออกมาหล่อมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็แต่งอะไรกันไปบ้างนะคะสำหรับสีส้มคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่นท็อปนะคะขับ4 Wildtrak นั่นเองค่ะ ราคาตัวรถนะคะ จะอยู่ที่ 1,324,000 บาทนะคะ เพราะว่าบวกเพิ่มสีนี้ไปเนาะสีส้มนะคะ ก็เป็นสีพิเศษนั่นเองค่ะ และสำหรับชุดแต่งนะคะ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นของแต่งยอดฮิตเลยที่ทุกคันจะต้องแต่งนะคะ ตัวอักษร FORD ค่ะ ก็เป็นโทนสีดำตัดกับสีส้มนั่นเองค่ะ ในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ หนูแดงก็ใส่ตัวครอบไฟด้านหน้าไปด้วยนะคะ ก็ไฟด้านหน้านะคะของตัว Wildtrak ขับ 4 ก็จะเป็นไฟ Matrix LED นั่นเองค่ะ และนี่เลยนะคะ ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะคะ ที่ทำให้รถดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็คือชุดแต่งหน้า Hamer นั่นเองค่ะ มีห่วงสีแดงนะคะ แล้วก็มีไฟนะคะ LED ที่ติดมากับตัว Hamer นั่นเองค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆได้ทำการยกสูงนะคะ หน้า 5 นิ้วนะคะ หลัง 4 นิ้วนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวหนูแดงจะพาดูด้านล่างนะคะ ว่าในส่วนของช่วงล่างเนี่ย ถ้ายก 5 นิ้วเนี่ยจะต้องใส่อะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ มาดูกันใกล้ ๆ เลยนะคะ อย่างที่หนูแดงเคยบอกไปเนาะว่าตั้งแต่การยกสูงนะคะ ตั้งแต่ 4 นิ้วขึ้นไปนะคะ สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยก็คือการเปลี่ยนคานนั่นเองค่ะนี่นะคะ ก็จะเป็นคานนะคะที่เปลี่ยนมาใหม่นะคะ มีในส่วนของโช้ค OEM นะคะ 2.5 ของ Profender นั่นเองค่ะ กระบอกสูบใหญ่ ๆ แบบนี้เลย มีลูกหมากกันโคลงปีกนกนะคะของ Profender นะคะ แล้วก็มีในส่วนของคอม้าด้วยเนาะ เพราะว่าคอม้านะคะจะเป็นส่วนที่ช่วยในการที่ทำให้การยกสูงตั้งแต่ 4 นิ้วขึ้นไปมันดีมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับแม็กและยางคันนี้ค่ะ เป็นแม็กขอบ 22 นะคะ ออฟลบ 44 สีดำขีบเงินแบบนี้เลยนะคะ สเปคยางอยู่ที่ 35/12.5 R22 นะคะ พี่ๆหล่อแบบนี้เลยค่ะ สำหรับความหล่อของรถคันนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือลายสติกเกอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งสติกเกอร์นะคะเป็นสติกเกอร์งานแผ่นเดียวเลยนะคะพี่ๆเป็นสติกเกอร์ราชสีห์เนาะสิงโตแบบนี้เลยนะคะ หนูแดงก็มีลายให้พี่ๆเลือกมากมายหลายแบบนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้ค่ะ ในส่วนของชุดแต่งเพิ่มเติมนะคะ เบ้ามือจับคิ้วกันสาดหนูแดงติดตั้งให้นะคะ และในส่วนของบันไดข้างนะคะ ก็ทำการเปลี่ยนนะคะ ตกแต่งเพิ่มไปเป็นของ Hamer นะคะ เป็นรุ่น King Series รุ่นท็อปสุดเลย มีตัวกันลื่นด้วยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านบนกันบ้างนะคะสำหรับด้านบนทำราวหลังคานะคะพ่นเป็นสีดำพร้อมติดตะแกรง solar roof แบบมีไฟ LED ของ Hamer ด้วยนะคะ และนี่เลยนะคะเป็นตัว roll bar แขนยาวนะคะของ Hamer นะคะนี่ค่ะก็จะมีไฟเรืองแสงด้วยนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยค่ะ ลายสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ ก็มีเพิ่มเติมเนาะ ด้านท้ายค่ะ ครอบไฟท้าย ครอบฝาท้ายนะคะ พร้อมตัวอักษรอะคริลิกนะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆนะคะ และมีในส่วนของกันชนท้าย Hamer พร้อมปากนกแก้วห่วงสีแดงแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ เป็นไงคะสำหรับคันนี้หล่อมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นคันที่หนูแดงอยู่รีวิวนะคะ จนถึงตีหนึ่งเลยนะคะ เวลาตอนนี้ที่กำลังถ่ายคลิปอยู่นะคะ เป็นเวลาตีหนึ่งนั่นเองค่ะ ทุ่มเทมากๆนะ อยากให้พี่ๆเห็นว่า Ford เนี่ยมันแต่งได้หล่อมากขนาดไหนนะคะ ซึ่งคันนี้หนูแดงบอกเลยว่าแนะนำสามารถแต่งได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแคปหัวเดียว 4 ประตูนะคะ รุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแต่งเหมือนกันได้หมดเลยนะคะพี่ๆ หากพี่ๆสนใจการแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถทักหาหนูแดงได้เลย ที่เพจฟอร์ดแต่งโปรแรง by หนูแดงพระนครนะคะ หรือว่าโทรที่เบอร์ 061-5239524 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้หนูแดงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ